สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ 12 มกราคมนะครับสำหรับอังกฤษเมื่อคืนนี้ เด่น 4 มาครับวิ่งบนรุ่นล่าง เด้งบนล่างนะครับ จอ 49 นะครับ ก็เสียดายที่ไม่แตก 3 ตัวนะครับ อังกฤษเป็นหุ้นเดียวที่เด่นมาทั้ง 3 วันนะครับ แล้วก็ 4994 มา 3 วันติดทำไปได้ และ 4994 จะมากับคู่กับพี่น้องอีก ยังไงวันนี้ลองรับชมรับฟังนะครับ วันนี้สำหรับอังกฤษเปิดที่บวกครับ 36062 ครับ 36062 602206 เป็นกลุ่มเลขคู่นะครับค่ะ 4884 ตรงกับ 4 ที่เดินก็ไม่ลันครับ ยังคงเป็น 4 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 4 ครับ เนาะ3คู่ที่ผมชอบ เอาง่ายๆคือ 3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาปิดเบิ้ลขอประทานโทษครับเขาปิดเลขพี่น้องกับเลขตัวแทน แต่วันนี้ตามตารางเลขพี่น้องกับเลขตัวแทนมันไม่มี <laughs> นะครับผมก็เลยจับเลขที่ผมชอบมา 3 คู่ 84 86 ครับ จับที่บวกนะครับ 84 86 94 96 ครับ แล้วก็ 9800 ครับ โอเค เอาตัวรอง 8 เข้าไปมัดครับ 3 ตัวนะครับ 884 844 894 889 899 886 866 896 880 800 ก็ยังไงขอให้เดินต่อไปวันที่ 4 นะครับ แต่สถิติทุกวันพฤหัสไม่ค่อยสวยและทุกวันพฤหัสนะใครสังเกตดูดีครับทุกวันพฤหัสนี่ไม่รู้ไปไหนหมดครับสำหรับ3รัฐยังไงวันนี้ขอแหกกฎเลยกันขอแหกเลยกันขอให้มันมาครับ